ในวันที่แสนสงบหน่วยกระต่ายต้องเผชิญหน้ากับอากาศที่โคตรจะร้อน และด้วยอากาศที่โคตรจะร้อนนี้มันทำให้อาหารของพวกเธอเสียไวขึ้น และเมื่อพวกเธอพูดถึงอาหาร โมเอะก็นึกได้ว่าช่วงนี้เธอไม่ค่อยเห็นอาหารที่มีกุ้งเลย แต่ว่าอาหารทะเลอย่างอื่นนั้นกลับยังมีขายตามปกติ จนพวกเธอก็เริ่มสงสัยแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า อย่างเช่นกลุ่มก่อการร้ายด้านอาหารที่ระเบิดรถขนกุ้งทิ้ง หลังจากที่ชิมแล้วเจอว่ามันไม่อร่อย จากนั้นเซนเซก็ได้แวะมาหาพวกเธอ แถมซื้อไอติมแท่งใหญ่ยาวมาให้พวกเธอด้วย ซึ่งหลังจากที่เซนเซได้รู้เรื่องกุ้งที่หายไปจากพวกเธอแล้ว เซนเซก็ได้เสนอให้พวกเธอเดินทางไปที่หมู่บ้านชาวประมง เพื่อหาสาเหตุของกุ้งที่หายไป และด้วยเหตุนี้ทุกคนก็เลยเดินทางมาที่หมู่บ้านยาโตอุระและเปลี่ยนไปใส่ชุดว่ายน้ำกัน แต่พวกเธอก็ถูกชาวบ้านมองด้วยสายตาแปลกๆ ซึ่งจริงๆแล้วชาวบ้านแค่สงสัยเฉยๆว่าชุดของมิยาโกะนั้นคือ body paint หรือเปล่า ส่วนเรื่องที่ว่ามิยาโกะใส่ชุดว่ายน้ำหรือ body paint นั้นก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป พวกเธอได้แยกย้ายกันไปรวบรวมข้อมูลจากที่ต่างๆ ซึ่งคนในหมู่บ้านก็ดูมีท่าทีไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ ส่วนมิยูก็ได้มาเจอกับพี่หมีนักตกปลาที่เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกัน แต่พี่หมีดูจะไม่ค่อยสนใจการตกปลาเท่าไหร่ แต่เหมือนว่าเขากำลังมองหาอะไรบางอย่างอยู่ สุดท้ายหน่วยกระต่ายก็ยังคงไม่เจอสาเหตุที่กุ้งหายไป และพวกเธอก็ยังรู้สึกว่าชาวบ้านนั้นกำลังปกปิดอะไรบางอย่างอยู่ แต่ก็มีเรื่องหนึ่งที่พวกเธอรู้สึกติดใจ นั่นก็คือตัวตนแห่งห้วงลึกที่คนในหมู่บ้านพูดถึง จากนั้นประธานบริษัท Red Hook Express ซึ่งเป็นบริษัทขนส่งกุ้งก็ได้เข้ามาอธิบายเรื่องนี้ให้ โดยตัวตนแห่งห้วงลึกนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับใต้ทะเลที่เล่าต่อๆกันมาเป็นตำนานของหมู่บ้าน มันอาศัยอยู่ที่แนวปะการังยักษ์ทางตะวันออกของหมู่บ้าน ร่างกายปกคลุมด้วยเกล็ดป่ามีพละกำลังแข็งแกร่ง และไม่มีวันตายจากความชรา แต่ยังสามารถตายได้เมื่อถูกฆ่า และเขายังบอกว่าถ้าพวกเธอสนใจในตัวตนแห่งห้วงลึก ก็สามารถไปดูได้ที่แนวปะการังยักษ์ แต่ว่าไม่ควรเข้าไปที่นั่นในวันคืนจันทร์ข้างแรม เพราะวันนั้นตัวตนแห่งห้วงลึกจะเข้ามารับของบรรณาการบนบก หน่วยกระต่ายเลยจะทำการพิสูจน์เรื่องลี้ลับนี้ พวกเธอได้เริ่มปฏิบัติการในตอนกลางคืน ซึ่งระหว่างนั้นพวกเธอก็ได้กลิ่นคาวแปลกๆออกมาจากหมู่บ้าน แต่พวกเธอก็ได้ปล่อยเรื่องนี้ไปก่อน จากนั้นมิยาโกะกับซากิที่กำลังสำรวจพื้นที่ก็ได้พบตำรวจกับชาวประมงกำลังคุยกัน และจากการดักฟังระยะไกล พวกเธอได้รู้ว่ากลิ่นคาวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นฝีมือของพวกชาวบ้าน และก็ยังมีเหตุการณ์บางอย่างที่จะทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ตกอยู่ในความมืดมิดด้วย แถมตอนนี้เองมิยูก็ได้ยินเสียงท่องคาถาบางอย่าง ด้วยความเป็นห่วงทุกคนเลยรีบไปรวมตัวกับมิยู และเมื่อทุกคนมาถึงทุกคนก็ได้เห็นพี่หมีนักตกปลากำลังทำพิธีแปลกๆ เมื่อพวกเธอได้เข้าไปหาพี่หมีก็รีบหนีทันที พวกเธอวิ่งตามไปโดยที่ไม่รอเซนเซ จนพวกเธอนั้นได้ไปเจอกับต้นตอของกลิ่นคาว ที่นี่มีซากปลาที่เน่าแล้วอยู่เต็มไปหมด แถมยังมีของเหลวแปลกๆอีก มิยาโกะคิดว่าชาวบ้านนั้นอาจจะกำลังทำพิธีทางศาสนาแปลกๆบางอย่างอยู่ก็ได้ และในตอนนั้นเองชาวบ้านก็ได้มาเห็นพวกเธอเข้า ทำให้ทั้งสองฝ่ายได้เข้าปะทะกัน และด้วยจำนวนที่เสียเปรียบมิยาโกะคิดจะให้โมเอะนั้นทิ้งระเบิดใส่พวกชาวบ้าน แต่เซนเซนั้นก็ได้เข้ามาหยุดการต่อสู้ทั้งสองฝ่ายไว้ เพราะตอนนี้นั้นทุกคนกำลังเข้าใจผิดกันอยู่ โดยสาเหตุของกลิ่นคาวนั้น เกิดจากการที่ชาวบ้านนั้นกำลังหมักปลาอยู่ ส่วนเรื่องที่หมู่บ้านกำลังจะตกอยู่ในความมืดนั้น ก็คือเรื่องไฟถนนที่มันเสีย ส่วนพี่หมีน่าสงสัยที่พวกเธอได้เจอ ชาวบ้านได้บอกว่าเขาเป็นแค่นักตกปลาที่มาขอให้พวกชาวบ้านสอนวิธีตกปลาให้ ซึ่งหลังแก้ความเข้าใจผิดแล้วทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายกันไป เซนเซรู้สึกว่าพวกเธอนั้นใจร้อนกันผิดปกติ นั่นก็เพราะด้วยข้อมูลที่ได้ยินมา บวกกับสิ่งที่พวกเธอได้เห็น ทำให้พวกเธอด่วนสรุปทุกอย่างโดยไม่คิดไตร่ตรองให้ดีสักก่อน เซนเซคิดว่าช่วงนี้พวกเธอก็ได้เจอเรื่องราวอะไรกันมาเยอะ อาจจะทำให้เกิดความเหนื่อยล้าทั้งทางกายและจิตใจ เซนเซเลยแนะนำให้พวกเธอไปพักผ่อนกัน และพรุ่งนี้ค่อยมาเริ่มต้นกันใหม่ และในวันต่อมา หน่วยกระต่ายก็ได้ทำการเข้าช่วยเหลือชาวบ้าน โดยการซ่อมแซมสิ่งของระบบไฟฟ้าและอีกหลาย ๆ อย่างให้ ส่วนไม่อยู่ที่กำลังตกปลาอยู่ก็ได้มาเจอกับพี่หมี พี่หมีรู้สึกประทับใจในการตกปลาของไม่อยู่มาก เขาเลยขอให้ไม่อยู่มาสอนวิธีตกปลาให้กับเขา ซึ่งจริง ๆ แล้วพี่หมีนั้นก็ไม่ใช่นักตกปลาแต่อย่างใด แต่เขาเป็นยูทูบเบอร์ช่องตกปลาที่ตกปลาไม่เป็น แต่ความสามารถในการสอนของมิยูนั้นเข้าขั้นแย่มากลุงชาวประมงที่แอบดูอยู่เห็นแล้วก็ทนไม่ได้ เขาเลยเข้ามาสอนพี่หมีด้วยตัวเอง จนทำให้พี่หมีสามารถตกปลาตัวใหญ่ได้ หลังจากนั้นทุกคนก็ได้มาทานอาหารร่วมกัน โดยที่ทุกคนไม่รู้ตัวเลยว่าตัวการที่ทำให้กุ้งหายไปนั้นกำลังเฝ้ามองทุกคนอยู่ และในวันต่อมาซึ่งเป็นวันที่หมอกลงหนัก พี่หมีที่ถ่ายรูปอยู่ก็ได้ไปเจอบางสิ่งบางอย่างแปลกๆ พี่หมีได้นำรูปมาให้ทุกคนดู ชาวบ้านก็ได้บอกว่าสิ่งที่อยู่ในรูปนั้น มันคือเรือส่งวิญญาณ ซึ่งเป็นเรือของตัวตนแห่งห้วงลึก แต่ว่าพอมาดูดีๆ มิยาโกะคิดว่านี่เป็นเรือที่มนุษย์สร้างขึ้น ทำให้ชาวบ้านได้รู้ตัว ว่าตำนานที่พวกเขาหวาดกลัวกันอยู่นั้น มันก็เป็นแค่เรือธรรมดาลำหนึ่ง และที่ชาวบ้านต้องหวาดกลัวกันแบบนี้ มันก็เกิดขึ้นจากความไม่รู้ ความไม่รู้ได้ก่อให้กำเนิดความกลัว ชาวบ้านได้ถูกความกลัวนั้นครอบงำทำให้พวกเขาไม่อยากจะพิสูจน์และหาความจริงของข่าวลือที่เกิดขึ้น แต่ทุกคนก็ได้ตัดสินใจที่จะบุกขึ้นไปบนเรือลำนั้นเพื่อค้นหาความจริง และตอนนี้ชาวบ้านเองก็เริ่มจะสงสัย ว่าตัวจริงของหน่วยกระต่ายนั้นเป็นใครกันแน่ และพวกเธอก็ได้ตอบกลับไป พวกเธอก็แค่นักท่องเที่ยวที่ผ่านทางมาเท่านั้นแหละ จำใส่สมองไว้ซะ และเมื่อทุกคนได้บุกขึ้นมาบนเรือ ทุกคนได้พบว่านี่เป็นเรือของบริษัทเลดฮุก ซึ่งทางบริษัทเลดฮุกได้ใช้การขนส่งกุ้งบังหน้าเพื่อทำการส่งของผิดกฎหมาย ส่วนสาเหตุที่กุ้งหายไปนั้น ก็เพราะประธานของเลดฮุกได้สั่งให้ทิ้งกุ้งทั้งหมดไป เพราะว่ากุ้งมันทำเงินได้ไม่ค่อยดี และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือพี่แกไม่ชอบกุ้ง และทางประธานของเลดฮุกก็ไม่ได้กลัวเลยที่มีคนบุกขึ้นมาบนเรือ เพราะคนที่บุกมาก็มีแค่ชาวประมงแก่ๆ ตำรวจหลังเขา และนักท่องเที่ยว โดยกระต่ายก็ได้ทำการเปิดเผยตัวว่าพวกเธอนั้นคือนักเรียนจาก SRT หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เข้าปะทะกันนิดหน่อย หน่วยกระต่ายได้เข้าจับกุมทุกคนบนเรือ ส่วนประธานของเรดฮุกก็ถูกจับไปลงโทษตามวิถีของชาวบ้าน และปัญหาเรื่องกุ้งที่หายไปก็ได้ถูกคลี่คลาย และหลังจากเรื่องราวได้จบลง หมู่บ้านแห่งนี้ก็ได้กลายเป็นสถานที่เช็คอินยอดฮิต ซึ่งนั่นก็เป็นผลมาจากคลิปของพี่หมีที่ถ่ายทำที่นี่นั้นมียอดวิวกว่า 10 ล้านวิว ส่วนหน่วยกระต่ายก็ได้กลับมาใช้ชีวิตร้อนๆที่สวนสาธารณะเหมือนเดิม แต่การเดินทางครั้งนี้ก็ได้สร้างความทรงจำดีๆให้กับพวกเธอมากมาย และชาวบ้านเองก็ได้ส่งกุ้งจำนวนมากมาเป็นของขวัญให้หน่วยกระต่าย พวกเธอก็เลยถือโอกาสนี้ทำการเลี้ยงตอบแทนเซนเซ และเรื่องราวก็ได้จบลงเพียงเท่านี้